เปล่าไพ่คนอื่นไปไหนกันหมดเนี่ย
อีเย็นเนสกาแฟที่สั่งไว้ได้หรือยัง
เอ้ามาแล้วค่ะท่านเจ้าพญาแหมเรียกจังเลยติดใจใช่ไหมล่ะ โอ้ยไปไหนกันหมดบ้านเนี่ย
อ้าวอีเย็นเดินไม่ก้มหัวเลย
เอาก้มทำไมอ่ะนี่มันปี 2020 แล้ว
แล้วทำไมไม่นั่งพื้น
ยังไม่ได้ถูเลยไปคะ
มึงนั่งตรงนี้ไม่นั่งตักไปเลยแหละ
อ้าวได้นี่แม่ก็ให้
อีเย็นลงไปเดี๋ยวเมียกูมาเห็นช่วยค่าแต่งกรหน่อยวะ
ไหนไปคะ
<coughs> เอานะ
อุ๊ยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกอะไรไอฟุตไอฟดอะไร สไลด์ได้นะ
อ่าฮะ เฮ้ย
โอเคนะเอานะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
เพราะจังเลยไปคะ
ยัง
อืม
วอร์มเสียง
อ๋อ
ถ้าเขารัก
อืม
ยืนเฉยๆเขาก็รัก
โอ้โห
แสนเจ็บนักถ้ามีรักแล้วใจขุ่น
เฉียบไหมคะงั้นมาลุ้นรางวัลเนสกาแฟ สแกนทิ้ง
อีเย็นมึงจะมาลุ้นอะไรตอนนี้
ไม่ลุ้นตอนนี้แล้วจะรวยตอนไหนแล้วไปคะนี่เนสกาแฟเขาแจกต้องเยอะทองคำตั้ง 500,000 บาทนี่มอเตอร์ไซค์ไอโฟนแล้วก็นู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายเจ้าค่ะ
โอเคเอากาแฟที่เองไปซื้อมาจากตลาดมากินหน่อยตลาดตรงนี้มันร้านไหนนะ
อะไรอะไรเว้นเว้นในเซเว่นอะไร
ที่เซเว่นน่ะเหรอ
จ้า อุ๊ยเสียงเพราะ
ไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารัก
แน่ อ้าว
สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำวัน
เลยเปลี่ยนผันมาดื่มด่ำเนสกาแฟ
ก่อนอะไรมึงเนี่ยอีเย็น
ก่อนสดชื่นค่ะ รวยเจ้าค่ะ ของเด้งจริง
เจ็บอีกแล้วใช่ไหมหัวใจเอ๋ย
คม
จากที่เคยใส่ใจและหวงหา
โอ้โห
มาวันนี้เหลือเพียงเราและน้ำตา
กาแฟอาราบิก้าสกัดเย็น
เน้นหอมนุ่ม
แหม ของดิฉันไปคะ
ก็แบ่งบทไปได้กะเกิดคนเดียวเลยไง
ส่งมาอย่างนี้ก็ต้องเอาหน่อยเอาต่อสิถ้าจะคุณ
ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร
โอ้โห
ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม้นเกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน
อ๋อเมื่อวานเพิ่งซื้อมาอร่อยดี มีช็อตไปด้วย
เกลียดฉันเลยเพราะโบราณท่านว่าไว้เกลียดอย่างไหนได้อย่างนั้นเกลียดฉันที
แล้วยังมีแบบกระป๋องพร้อมดื่มเลย
มึงขายที่อย่างนี้กูซื้อก็ได้อีเย็นเท่าไหร่
ไม่ต้องซื้อนี่ของลูกค้าก็ให้มา ชนกัน รวยไหมคะ
มึงนี่คลิปนี้พูดน้อยเนอะค่าตัวก็ได้เท่ากัน
นี่เดี๋ยวกูก็ต้องขายของให้มึงแล้วมึงเขียนมาในสคริปต์แบบนั้นอ่ะ
มึงขายตั้งแต่ต้นคลิปแล้วอ่ะกูอยากรู้แล้วกันว่าจะรวยยังไงอ่ะมึงพูดไป
ได้ เนสกาแฟเขาไม่ลุ้นรับรางวัลง่ายๆแค่3ขั้นตอนเพียงสแกนกรอกรหัสรับแต้มลงทะเบียนรับทันที5แต้มกรอกรหัสที่ได้จากใต้ห่วงของกระป๋องเนสกาแฟจำนวน11รหัสหรือกรอกรหัสใต้ฝาที่ได้จากเนสกาแฟพรีเมียมจำนวน8รหัสทุกครั้งที่กรอกรหัสจะได้แต้มมาเพื่อลุ้นรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลประจำปีรางวัลประจำเดือนและรางวัลประจำวัน โอ้ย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 จบ
มีอะไรจะบอกไหม
กรอกรุ่นอะไรนะ
กรอกรหัสเข้ามาเยอะๆนะเจ้าข้าไง
โอ้ยโอ้ยกรอกรหัสกันเข้ามาเยอะๆนะเจ้าค่ะ
กระดกลิ้นด้วย
ก็อุ้ยกรอกรหัสกันเข้ามาเยอะๆนะเจ้าค่ะ
แค่นี้แหละ
อุ้ยจะแดงจริงเนี่ยไอ้เบิร์ดดูดิให้กล้องดูดิเนี่ยแดงจริงเนี่ย
แดงไม่พอเสี้ยนตำด้วยไอ้เหี้ย
แตกหมดแล้วเนี่ยแตกแล้วเนี่ยเฮ้ย
ผ่าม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 